นี่ คิดจะสร้างปัญหาที่ตระกูลขนนกสีฟ้าของเรางั้นเหรอ ก็ลองดูสิ
ไอ้หนู มีอะไรก็ใส่มาให้หมด ถ้าเจ้าไม่สามารถทำให้เราพ่ายแพ้ได้ วันนี้เราสามพี่น้องจะบดขยี้ตระกูลขนนกสีฟ้าให้อยู่ภายใต้แทบเท้าเรา โอ้ ไอ้หนู กำลังดูถูกพวกเราอยู่งั้นหรอ มือใหม่อย่างเจ้า คิดจะมาต่อกรกับพวกเรางั้นหรอ พี่ใหญ่ ท่านจะมามัวเสียเวลาคุยกับพวกมันทำไม จัดการพวกมันแม่งให้หมดเลย ยังมีใครในตระกูลขนนกสีฟ้าอีกไหม ออกมา แล้วเผชิญหน้ากับพวกเราพร้อมกันเลย อย่าทำให้ข้าเสียเวลา
พอแล้วสำหรับเรื่องไร้สาระ ถ้าเจ้าอยากเจอกับข้าก็เข้ามาได้เลย
ดูเหมือนว่าตระกูลขนนกสีฟ้า จะไม่มีคนอื่นแล้วสินะ ไอ้หนู เจ้ากลับบ้านไปดื่มนมดีกว่านะ
เกิดอะไรขึ้น ข้ายังไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่มัน พลังอะไรกัน มันเหมือนกับภูเขาทั้งลูกกำลังกดทับข้าอยู่
พี่ใหญ่ ท่านกำลังทำอะไร
พี่ใหญ่ ลุกขึ้น มันเปล่าประโยชน์ ข้าลุกไม่ขึ้น พลังมันท่วมท้นเกินไป
มันดูเหมือนว่าเขากำลังถูกกำราบด้วยพลังบางอย่าง ใครกันนะที่เป็นคนทำ แม่นางช่างกวน พี่ใหญ่ลุกขึ้น
พี่รอง ทำไมท่าน
เว่ยตู่และน้องอีกสองคนของเขาได้ถูกกำราบด้วยออร่าของใครสักคน ในการบังคับให้ผู้เยี่ยมยุทธระดับ9ดินแดนสวรรค์ทั้ง3คนต้องคุกเข่า โดยใช้เพียงออร่าอย่างเดียว ช่างเป็นพลังที่น่ากลัว หรือนี่จะเป็นฝีมือของเย่ซิงเหอ ถ้างั้นเขาต้องแข็งแกร่งจนน่าตกใจเลยทีเดียว
ดูเหมือนว่าพี่รองเจ้าจะเก่งเอาเรื่องนะ
แน่นอน พี่รองค่อนข้างแข็งแกร่ง แต่เขาไม่น่าจะอยู่ในระดับที่สามารถกำราบผู้เยี่ยมยุทธระดับ9ดินแดนสวรรค์ได้ทั้ง3คนพร้อมกัน แล้วใครเป็นคนทำกันล่ะ นายน้อยเย่ พวกเราตาบอดเอง ข้าขอให้นายน้อยเย่เมตตาและไว้ชีวิตพวกเราด้วย โปรดเมตตาเราด้วยนายน้อยเย่ นายน้อยเย่ พวกนั้นมาสร้างปัญหาที่นี่ไม่ได้แล้ว ท่านไม่ถามเขาหน่อยล่ะ ว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้
ใช่แล้ว รีบบอกข้ามาว่าใครส่งพวกเจ้ามา
เรื่องนั้น
งั้นเจ้าก็จงคุกเข่าอย่างนั้นตลอดไปเลยแล้วกัน
ข้าจะบอก ข้าจะบอก โปรดเมตตาด้วย นายน้อยเย่ เถ้าแก่เสี่ยวเดาได้ถูกต้องเลยทีเดียว เราไม่ได้มาที่ตระกูลขนนกสีฟ้า เพื่อยั่วโมโหด้วยความตั้งใจของเราเอง แต่มีคนส่งเงินมาให้เรา แล้วสั่งให้เราไปสร้างปัญหาที่ตระกูลขนนกสีฟ้า เขาคนนั้นคือองค์ชายเก้า เขาเป็นคนอยู่เบื้องหลังทั้งหมด เขาให้ทองคำเราเป็นหมื่นตำลึงเพื่อเป็นค่าจ้าง ให้เรามาสร้างปัญหาที่ตระกูลขนนกสีฟ้า และเป็นการทดสอบความแข็งแกร่งของท่านในเวลาเดียวกัน สิงเหอ กองทัพราชรถมังกร และทหารจักรวรรดิในชายแดนทางเหนือ ขณะนี้อยู่ภายใต้การสั่งการขององค์ชายเก้า
เหตุการณ์หลังจากนั้น เมื่อกองทัพราชรถมังกรกว่า 200,000 นาย ได้เข้าโจมตีตระกูลขนนกสีฟ้า มีความเชื่อมโยงกับองค์ชายเก้า งั้นหรือว่าพวกเขามาเพื่อตามหาเจ้าฮวน เขายังไม่ยอมแพ้อีกหรอ หลังจากทหาร 200,000 นายของกองทัพราชรถมังกรถูกกวาดล้างจนสิ้นซาก ดูเหมือนว่าความลับที่เกี่ยวพันกับเรื่องนี้จะไม่ใช่เรื่องเล็กๆซะแล้ว ข้าต้องเพิ่มการเฝ้าระวังของเราตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
เจ้าสามคนนี้ พวกเขามาสร้างปัญหาที่นี่ เพราะพวกเขาได้รับการว่าจ้าง ตอนนี้ตระกูลขนนกสีฟ้ายังคงอ่อนแอ และเราสามารถใช้งานพวกนั้นได้ ในเมื่อพวกนั้นมาที่นี่แล้ว ทำไมไม่รับพวกนั้นเข้ามาด้วยล่ะ
แต่สามคนนี้ยโสโอหังมาก และเป็นอันธพาล ถ้าเรารับพวกเขาเข้ามาอยู่ในตระกูลของนกสีฟ้า ข้ากลัวว่าจะเป็นอันตรายสำหรับเรา
พวกนั้นจะไม่กล้าต่อต้านอีกต่อไป หลังจากที่ได้กินนี่เข้าไป ข้ามียาจับวิญญาณอยู่ 2-3 เม็ด เจ้าใช้มันได้
ยาจับวิญญาณ
หลังจากกินยาจับวิญญาณเข้าไปแล้ว จะต้องกินยาถอนพิษทุกๆ1 ปี ไม่อย่างนั้น จะต้องเจ็บปวดเหมือนกับตาย จนกว่าวิญญาณจะแหลกสลาย
แต่นี่มัน
เจ้าเอาอะไรให้ข้ากินเนี่ย
ยาจับวิญญาณนี้ละลายทันทีหลังจากเข้าไปในปาก และซึมผ่านไปยังเส้นลมปราณ พวกเขาไม่สามารถขับมันออกมาได้เอง ยาถอนพิษและสูตรในการปรุงอยู่ที่ข้า เจ้าสามารถมาหาข้าทีหลัง หลังจากจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
งั้นอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดแล้วกัน พวกเจ้าสามพี่น้องมาส่งเสียงเอะอะที่ตระกูลขนนกสีฟ้า และยังทำร้ายคนของเราอีก เราปล่อยเรื่องนั้นไปไม่ได้ เมื่อครู่ เจ้าเพิ่งกลืนยาจับวิญญาณเข้าไป จะต้องกินยาถอนพิษทุกๆ1 ปี เพื่อไม่ให้ได้รับผลข้างเคียงของยา ข้าจะถอนพิษให้เจ้าภายหลัง ขึ้นอยู่กับผลงานของพวกเจ้า
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เราจะทำตามคำสั่งของนายน้อยเย่ เราสามพี่น้องจะใช้ความสามารถของเราและทหารกว่า10,000 นายจากตระกูลเว่ยอยู่ภายใต้การสั่งการของนายน้อยเย่แล้ว
พี่น้องเว่ยเหล่านี้เป็นอันธพาลที่ป่าเถื่อน ซึ่งปกครองดินแดนตะวันออกและยโสโอหังมาก ตอนนี้พวกเขาได้ถูกปราบโดยเย่ซิงเหอ ในตอนแรกข้าก็คิดว่าความแข็งแกร่งของตระกูลของนกสีฟ้าก็งั้นๆ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ได้กระจอกเหมือนกับเปลือกนอกที่ปรากฏให้เห็น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เย่ซิงเหอ ผู้ซึ่งมีความแข็งแกร่งที่ไม่อาจหยั่งถึง ท่านจะไปที่ไหนกัน แม่นางช่างกวน แม่นางช่างกวน วิธีที่เรารับมือกับเรื่องนั้นไม่ใช่ว่ามันไม่เหมาะสมหรอ
เจ้ากำลังพูดถึงการปรุงยาจับวิญญาณให้สามพี่น้องตระกูลเว่ยอยู่ใช่ไหม สถานการณ์มันบีบบังคับ นี่คือยาถอนพิษ เจ้าเก็บไว้ นี่ก็เพียงพอที่จะใช้ได้ถึง 20 ปี หากหลังจากผ่านไปแล้ว 20 ปี เจ้าต้องการปล่อยพวกนั้นเป็นอิสระ ข้าจะบอกที่ซ่อนของสูตรปรุงยาถอนพิษให้
มันช่วยได้เยอะเลย แม่นางช่างกวน
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ เจ้าควรจะเสริมสร้างการป้องกันให้แน่นหนา เย่ซิงเหอ เจ้าอย่าประมาทองค์ชายเก้าอย่างเด็ดขาด หนึ่งในคนที่มาพร้อมกับองค์ชายเก้าในครั้งนี้ คือมหาปุโรหิตใหญ่ แห่งอาณาจักรเจ้า เจ้าสำนักอินทรีสวรรค์ หญิงยู่ สำนักอินทรีสวรรค์ เป็นนิกายเคร่งศาสนาที่สุดในอาณาจักรเจ้า รองมาจากตระกูลดาบศักดิ์สิทธิ์ ด้วยความที่มีผู้เยี่ยมยุทธในนิกายเป็นจำนวนมาก หญิงยู่เป็นหนึ่งในผู้เยี่ยมยุทธที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่มนุษย์ ข้าไม่สามารถออกหน้าได้ เจ้าต้องรับมือกับพวกเขาเอง
จากการวิเคราะห์ของแม่นางช่างกวน เลยให้ข้ารับเว่ยตู่และน้องๆอีกสองคนเข้ามาใช่ไหม
ใช่แล้ว ตอนนี้ประเทศต่างตกอยู่ในความโกลาหล นิกายและฝ่ายต่างๆที่เคยอยู่อย่างสงบ ตอนนี้ได้เข้าต่อสู้ห้ำหั่นกันด้วยแรงจูงใจของพวกเขาเอง ในสถานการณ์นี้มันซับซ้อนมากกว่าที่เจ้าจินตนาการไว้ เจ้าต้องคอยระวังตัวเองไว้ด้วย
อืม ขอบคุณแม่นางช่างกวน หากไม่ได้ท่านในวันนี้ เราคงตกที่นั่งลำบากเลย
เย่ซิงเหอ เจ้าจงตามข้าไปเมืองซวนหยินในดินแดนภาคกลาง
เมืองซวนหยินในดินแดนภาคกลาง เมืองซวนหยินอยู่ไกลจากที่นี่มาก ใช้เวลาไปกลับอย่างน้อย1 เดือน
ทำไมล่ะ เจ้าไม่อยากไปหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นครับ ถ้าข้าเป็นห่วงตระกูลขนนกสีฟ้าตอนที่ข้าไม่อยู่
เว่ยตู่และน้องของเขาที่ถูกส่งมาโดยองค์ชายเก้าก็ได้ถูกปราบและได้คัดเลือกโดยเจ้าแล้ว อย่างไรก็ตาม ความขัดแย้งระหว่างกองกำลังรักษาดินแดนแห่งชาติของคฤหัสถ์ผู้พิทักษ์ทิศเหนือ และกองทัพราชรถมังกรกำลังเข้มข้นในขณะนี้ โดยกองทัพราชรถมังกรเพิ่งสูญเสียกำลังรบเป็นจำนวนมาก พวกเขาไม่มีเวลาที่จะมาสนใจเจ้าหรอก ข้าจะส่งคนไปปกป้องตระกูลขนนกสีฟ้า เจ้าไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัย
งั้นถ้าเป็นแบบนี้ ข้าก็สบายใจแล้ว ข้าสงสัยว่าแม่นางช่างกวนตั้งใจจะไปทำอะไรที่เมืองซุนหยินกัน
เมืองซวนหยิน เป็นศูนย์การค้าแห่งภูมิภาคกลาง สมาคมพ่อค้าต่างๆ ในอาณาจักรมาทำธุรกิจกันที่นั่น ไม่นานมานี้ สมาคมพ่อค้าเทียนหยวน แห่งอาณาจักรซี่หวู มีแผนจะนำสินค้าออกประมูลในเมืองซวนหยิน หนึ่งในสินค้าที่ถูกนำมาประมูลนั้น เรียกว่าเสื้อคลุมม่วงสวรรค์ และมันสำคัญสำหรับข้ามาก
เอาล่ะ แล้วเราจะไปเมื่อไหร่
ข้าขอเวลาปลอมตัวสักเล็กน้อย เราจะออกเดินทางในพรุ่งนี้เช้า
ข้าได้ให้เฉียนด้วนดูแลจัดการเรื่องของตระกูล และเจ้าฮวนตอนที่ไม่อยู่แล้ว ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
เอาละ ออกเดินทางได้
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ